สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่ผมตามจากรายการ Crypto Turn Pro นะครับสำหรับวันนี้นอกจากเป็นวันหวยออกแล้วนะครับ ทางกลุ่มของผู้เสียหายจากการที่เข้าไปลงทุนใน ZipUp ของ Zipmex นะครับ ที่เราได้รายงานข่าวกันมาเรื่อยๆเนาะวันนี้เนี่ยได้มีการเข้าไปพบกลตนะครับ แล้วก็ทาง Zipmex เองนะครับ ก็ได้มีการเข้ามาพูดคุยกันหารือเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งผมขอ wrap up ข้อมูลแบบเร็วๆนะครับ ก็คือทาง Zipmex นะครับ ที่เป็นหนึ่งใน Exchange ของไทยเนี่ย ก็จะมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า ZipUp นะครับ ตัว ZipUp โปรแกรมเนี่ย ก็จะเรียกว่าได้ earning นะครับ เป็นเหรียญคริปโตที่เราเอาไปฝากในแพลตฟอร์ม จุดเริ่มต้นเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนทุกคนนะครับว่า ทาง Zipmex เนี่ยมีรายได้มาจากไหน ถึงสามารถนำเงินนะครับมาจ่ายให้กับคนที่มาฝากคริปโตเคอเรนซีในแพลตฟอร์มของเขาได้ ในช่วงแรกนั้นนะฮะจะเป็นรายได้มาจากกำไร ของ Exchange ในประเทศอื่นๆ Zipmex เนี่ยเขาจะมีสาขาทั้งหมดอยู่ 4 ประเทศด้วยกันนะครับ ก็จะมีรายได้จากกำไร ตรงนั้นนะครับมา เรียกว่าเป็นเหมือนแคมเปญโปรโมชั่นในช่วงแรกนะครับ ทีนี้พอผ่านมานะครับเริ่มมีฐานลูกค้ามากขึ้นเนี่ยทาง Zipmex ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัว wallet ของเขานะครับ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า ZipUp Plus ขึ้นมา โดยที่จะมีการแยกกระเป๋า wallet กันนะครับ ก็คือเป็น Trade Wallet กับ C Wallet เมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่ wallet เดียวนะครับ คราวนี้คนที่อยากจะทำการฝากต่อเหมือนเดิมเนี่ยก็จะต้องยอมรับ เงื่อนไขการใช้งานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อมูลผมจำได้นะ ข้อมูลจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่อ่าน ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับ <laughs> ผมก็กดไปยอมรับไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะ เราก็ทำการ เรียกว่าฝากตัว asset หรือว่าคริปโตของเราไว้ใน ZipUp Plus ไปนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ทีนี้พอเริ่มเกิดการล้มของ ตัว CeFi รายใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Celsius Three Arrow นะครับ Voyager ต่างๆนะครับ ที่เราเห็นข่าวกันมาแล้วเนี่ย ก็ทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มนะครับว่าทาง Zipmex เนี่ยที่มีการแจก reward ให้ก็คือเขาได้ไปลงทุนกับ ทาง Celsius นะครับ พูดง่ายๆก็คือกินส่วนต่างนะครับ ก็คือฝากใน Celsius เช่นสมมุติได้ 8% ฝากกับ Zipmex ได้ 4% นะครับ ส่วนต่างตรงนั้นทาง Zipmex ก็จะเก็บ เป็นรายได้เข้าบริษัทไป ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมีการฝากเข้าไปที่ Celsius ประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ ตอน Celsius ล่มทาง Zipmex ก็ออกมา พูดทีหลังนะครับว่าเขาไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า5ล้านดอลลาร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับเขามีเงินที่อยู่ใน balance sheet ของบริษัทเนี่ยเยอะเพียงพอที่จะ cover กรณีที่มีการถอนเรียกว่ามีสภาพคล่องเพียงพอแล้วกันนะฮะ ตัวที่มีปัญหาหนักสุดก็คือ Babel Finance นะครับตัวนี้ที่เขาไปฝากอยู่นี่คือประมาณ48ล้านดอลลาร์นะครับคิดเป็น total ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณ 2,000 ล้าน ประมาณ 2,000 ล้าน ข่าวก็เริ่มออกมานะครับทาง Zipmex ก็ประกาศออกมาว่าจะมีการหยุดให้ถอนเหรียญที่อยู่ในC Wallet นะครับเท่านั้นแหละนะครับก็เกิด panic กันเกิดขึ้นมากมายนะครับเกิดการรวมกลุ่มกัน สำหรับผู้เสียหายนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการรวมตัวกันแล้วก็เข้าไปคุยนะครับ คราวนี้สรุปเรื่องราวของวันนี้ที่ทาง Zipmex ออกมาพูดคุยกับ กลุ่มนักลงทุนที่ได้รับผลกระทบนะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับโอเคหลักๆก็คือทาง Zipmex เนี่ยจะต้องหาเงินประมาณ 2,000 ล้านนะครับ 2,000 ล้านบาทนะ มาคืน นักลงทุนให้ได้เบื้องต้นเนี่ยเขาจะนำเงิน5ล้านดอลลาร์ที่เคยบอกว่าตอนที่เซลเซียสล่มเนาะเขาไปลงทุน5ล้านนะครับก็จะเอามาชดเชยแบ่งตามสัดส่วนกันไปนะครับสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบเอาส่วนนี้ไปก่อนในส่วนที่อยู่กับ Babel นะฮะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเร็วที่สุดก็คือเป็นการ ระดมทุนหรือว่าขายกิจการ ตรงนี้ทาง Zipmex เน้นย้ำนะครับขอเวลานะครับในการทำงานก็คือเขามองว่าตัวบริษัทเนี่ยมันยังมี value นะมันยังมี license นะครับมีฐานลูกค้านะครับอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันไปว่า license ของผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันไม่ได้ขอกันง่ายๆใช้เวลานานนะตรงนี้คือเขาอาจจะขายกิจการก็ได้ซึ่งจากที่เราดูไลฟ์ที่เขามาอัปเดตข้อมูลนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการเซ็น MOU กับนักลงทุนเพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการทำ due diligence การคุยกันนะครับว่าจะลงทุนในรูปแบบไหนนะครับซึ่งตรงนี้แหละทาง Zipmex ก็บอกว่าขอเวลานะครับยังไงเขาจะเอามาคืนให้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับคือผมเห็น ในกลุ่มผู้เสียหายนี่ก็เดือดกันเหลือเกินนะครับ ในความเห็นของผมนะครับผมว่า โวยวายแบบในกลุ่มหนักเกินไปหรือว่าคุกคามหรือว่าขู่อะไรกันเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะเกิดประโยชน์อะไรนะครับแต่เห็นใจนะเห็นใจคนที่โดนหนักๆเนี่ยผมมีนักเรียนที่โดนไป 800,000 นะครับมาเล่าให้ฟังที่ฝาก เหรียญไว้ใน ZipUp นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่เขาคุยกันในกลุ่มนะครับโดนไปเป็น10 ล้าน 20 ล้านนะครับ เห็นมีบอกว่าถึงหลักร้อยล้านนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้มีข้อมูลนะครับอันนี้เขาคุยกันในกลุ่มผมก็เอาใจช่วย Zipmex นะ อยากให้กลับมาได้นะครับคือถ้ามีปัญหาไปอันหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่ามันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับ ผมว่ามีผลกระทบต่อ Exchange อื่นๆด้วยอย่างแน่นอนนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆนะฮะ บางคนเนี่ยไม่ได้เข้าใจอะไรมากนะครับคือ บางคนเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจอะไรเท่าไหร่เลยนะครับต้องยอมรับแหละฮะว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ใหม่ ต้องใช้ความรู้ในการศึกษาเยอะ ผมก็พยายามทำคอนเทนต์นะฮะให้ความรู้ทุกคนนะครับ ที่ผ่านเข้ามาในช่อง Money Hero นะครับเพื่อจะได้เข้าใจโลกของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถจะ อยู่รอดนะครับเอาตัวรอดแล้วก็ลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีนี้ได้นะครับมันมีโอกาสอยู่เยอะแยะมากมายนะครับทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ทางกลต.เพิ่งแถลงไปทำไลฟ์ไป2รอบนะครั้งแรกก็คือ ในช่องของกลต.เองเลยนะครับรอบที่2นี่ก็คือกับ ช่องลงทุนแมนทางกลต.เนี่ยบอกในไลฟ์เลยนะว่าไม่ได้มีการรู้นะครับว่าทาง Zipmex เนี่ยทำตัวโปรแกรม ZipUp ขึ้นมาคนก็เลยโวยวายกันหนักนะครับในโลกโซเชียลว่าเฮ้ยกลต.คุณจะไม่รู้ได้ยังไงนะครับเขาออกมาโฆษณาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับในรถไฟฟ้าในบิลบอร์ดต่างๆเต็มทั่วเมืองไปเลยนะครับซึ่งทาง CEO นะครับก็คือดร.แบงค์นะฮะก็บอกว่า ตรงเนี้ยเขามีหลักฐานยืนยันว่าทางกลต.เนี่ยรู้เรื่องนะครับแต่ขอไม่พูดเยอะแล้วตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเรามองในมุมผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยโอ้โหโฆษณาเชิญชวนอะไรพวกนี้มันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับจะไม่รู้จริงๆหรือนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นคำถามนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ทีนี้ก็ยังมีข่าวดีนะฮะใน ZipUp Plus เนี่ยจะเริ่มทยอยโอนเหรียญออกมาได้แล้วนะครับนี่คือข่าวดีเลยนะเฉพาะ3เหรียญนี้ก่อนนะครับก็คือโซนะครับ ADA แล้วก็ XRP ซึ่งผมไม่มีเลยเป็นข่าวดี <laughs> สำหรับคนที่ถือเหรียญพวกนี้อยู่นะครับแต่ไม่ใช่ข่าวดีสำหรับผมนะก็จะถอนออกมาบางส่วนได้แล้วส่วนตัวเหรียญใหญ่ๆอย่างพวก Bitcoin Ethereum นะครับ เขาบอกว่าจะเริ่มให้มีการถอนในช่วงกลางเดือนสิงหานี้นะครับอันนี้ก็โอ้โหเป็นข่าวดีมากๆนะครับแต่จะถอนได้เท่าไหร่แค่ไหนยังไงเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อนะครับทีนี้ทางกลต.เนี่ยบอกว่าข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนอะไรยังไงนะครับก็ขอรวบรวมข้อมูลก่อนแต่นะครับแต่เขามองว่าทาง Zipmex เนี่ยอาจจะเข้าข่ายผิดเงื่อนไข ไลเซนส์ที่ได้ไปเนี่ย3ข้อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับข้อที่1นะครับก็คือเป็นความผิดในเรื่องของการระงับการซื้อขายโดยไม่มีเหตุอันควร ข้อที่2นะครับก็คือเข้าข่ายประกอบธุรกิจ อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตน่าจะหมายถึง ZipUp นะครับและข้อที่3ก็คือ ผิดตามกฎหมายอื่นนอกเหนือจากพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับตรงนี้เขาจะคุยกันแล้วก็รวบรวมข้อมูลกันต่อนะครับยังไม่ได้สรุปออกมาแต่ความผิดเหล่านี้จะไม่ได้ถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตจริงๆเรามองเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าถ้ากลต.ยึดใบอนุญาตเนี่ยโอกาสได้เงินคืนนี่น้อยมากๆนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าเขาจะระดมทุนเพิ่มหรือว่าขายกิจการเนี่ยมูลค่าของมันเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเหมือนใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตเนี่ยมันมีมูลค่านะ ถึงแม้ฐานลูกค้าเนี่ยอาจจะเอานับมาอ้างอิงไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าสำคัญ หรืออย่างแบงค์นะครับอยากจะเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางลัดเลยนะครับ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับรายงานความคืบหน้าต่างๆสำหรับกรณีของ Zipmex นะครับ แต่ว่ารู้สึกเริ่มมีข่าวดีให้แล้วนะครับ ก็เอาใจช่วยทั้ง Zipmex แล้วก็นักลงทุนที่รับความเสียหายทุกคนนะครับ ก็ เข้าใจนะครับ เห็นใจทุกคนจริงๆนะครับ มันโดนมาหนักจริงๆ แต่โอกาสยังมีเสมอนะครับในเทคโนโลยี แล้วก็โอกาสใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาอย่างเข้าใจ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเราได้นะครับ สู้กันต่อไป ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ